ก่อนอื่นต้องขอสวัสดีนักเรียนทุกคนแล้วก็ผู้ปกครองทุกท่านที่รับชมอยู่ในขณะนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนวัดเกตุมดีศรีวรารามอีกเช่นเคย เรามาพบกันในวิชาศิลปะกับครูจักริน ส่วนเนื้อหาสาระความรู้ในวันนี้จะมีอะไรกันบ้างนั้น เอาเป็นว่าเดี๋ยวเล่าให้ฟัง สอนให้รู้ ดูและจำ นำไปใช้ ไปติดตามรับชมกันเลยครับ ก่อนอื่นต้องขอพูดถึงจุดประสงค์ในการเรียนรู้ในวันนี้ก่อนนะครับ ว่าเมื่อนักเรียนเรียนจบ เรื่องนี้ไปแล้วเนี่ยนักเรียนจะทำอะไรได้บ้างอันที่หนึ่งเลยนะครับ จุดประสงค์การเรียนรู้ในวันนี้ เมื่อนักเรียนเรียนจบแล้ว นักเรียนจะต้องระบุปัญหา การจัดความสมดุลในองค์ประกอบภาพให้ได้ อันที่สองนะครับ นักเรียนจะต้องสร้างสรรค์ผลงานทัศนศิลป์ด้วยหลักการจัดวางภาพให้เกิดความสมดุลให้ได้ อันที่3นะครับ นักเรียนจะต้องสามารถสร้างสรรค์ผลงานทัศนศิลป์ด้วยหลักการจัดวางภาพเพื่อให้เกิดความสมดุลให้ได้นั่นเองนะครับ นักเรียนเข้าใจคำว่าความสมดุลไหมครับ สงสัยไหมครับว่าความสมดุลเนี่ยมันคืออะไรและมันหมายถึงอะไร เราไปดูความหมายกันเลยครับ จากศาสตร์แห่งศิลปะเนี่ยได้ระบุไว้อย่างชัดเจนว่าความสมดุลเนี่ยหมายถึงน้ำหนักที่เท่ากันขององค์ประกอบ ไม่เอ็นเอียงไปข้างใดข้างหนึ่ง ในทางศิลปะยังรวมถึงความประสานกลมกลืนพอเหมาะพอดีของส่วนต่างๆในรูปทรงหนึ่ง การจัดวางองค์ประกอบต่างๆลงในงานศิลปะนั้นจะต้องคำนึงถึงจุดศูนย์ถ่วงในธรรมชาติด้วย ทุกสิ่งที่ทรงตัวอยู่ได้โดยไม่ล้ม เพราะมีน้ำหนักเฉลี่ยเท่ากันทุกด้าน นั่นหมายความว่าทุกด้านทุกข้าง น้ำหนักมันจะต้องเท่ากัน ยกตัวอย่างเช่น กระป๋องน้ำ2ใบ นักเรียนถือกระป๋องน้ำที่มีขนาดเท่ากัน2ใบ2มือนะครับ ทั้ง2ข้างเลย และใส่น้ำให้มันเท่ากัน น้ำหนักมันก็จะ balance กันไม่หนักข้างใดข้างหนึ่งไม่เอ็นเอียงแต่ถ้าเมื่อใดที่น้ำในถังที่เราถือนั้นมันมีจำนวนไม่เท่ากันตามหลักวิทยาศาสตร์ก็คือฝั่งที่มีน้ำเยอะกว่ามันก็จะต้องหนัก เอียงไปใช่ไหมครับความสมดุลในศิลปะก็เช่นกันครับภาพที่เราวาดในหนึ่งภาพเนี่ยถ้าสมมุติว่าฝั่งใดฝั่งหนึ่งมันมีเนื้อหาสาระมากเกินตัวอย่างเช่นมีภาพบ้านภาพภูเขาภาพน้ำตกภาพแม่น้ำลำธารต้นไม้อยู่ฝั่งเดียวหมดเลยเนี่ยอีกฝั่งหนึ่งมันก็จะโล่งไปเลยทำให้ความรู้สึกเราเนี่ยฝั่งที่มีเนื้อหาสาระเยอะเนี่ยมันจะหนักไปส่วนฝั่งที่ไม่มีอะไรเลยเนี่ยมันก็จะเบามันก็ไม่เกิดความสมดุลในภาพนั่นเองนะครับ ความสมดุลเนี่ยก็จะแยกเป็น2แบบอีกนะครับอันที่1คือความสมดุลแบบสมมาตร มันเป็นอย่างไร เรามาดูกันความสมดุลแบบสมมาตรเนี่ยเขาบอกว่า ความสมดุลแบบซ้ายขวาเหมือนกันคือการวางรูปทั้งสองข้างของแกนสมดุลลักษณะแบบนี้ในทางศิลปะมีใช้น้อย ส่วนมากจะใช้ในลวดลายตกแต่ง ในงานสถาปัตยกรรมหรือในงานที่ต้องการดุลยภาพที่นิ่งและมั่นคงจริงๆเขาไม่ใช้ในงานศิลปะเพราะว่าเมื่อใช้ไปแล้วเนี่ยสองฝั่งสองข้างมันเท่ากันมันไม่มีความเป็นธรรมชาติและก็ไม่สมจริงนั่นเองนะครับ ต่อไปความสมดุลอันที่สองเนี่ย คือความสมดุลแบบอสมมาตรนะครับความสมดุลแบบอสมมาตรเนี่ย เขาบอกว่าความสมดุลแบบซ้ายขวาไม่เหมือนกัน เป็นการสมดุลที่เกิดจากการจัดใหม่ของมนุษย์ ซึ่งมีลักษณะทางซ้ายและขวาไม่เหมือนกันใช้องค์ประกอบที่ไม่เหมือนกันแต่มีความสมดุลกัน อาจเป็นความสมดุลด้วยน้ำหนักขององค์ประกอบหรือสมดุลด้วยความรู้สึกก็ได้ ครูมีตัวอย่างภาพให้นักเรียนดูตามตัวอย่างนี้เลยครับ จากภาพที่นักเรียนเห็นเนี่ยเขาถามว่าภาพใดสมดุลแบบสมมาตรนะครับก็คือทั้งสองฝั่งจะต้องเท่ากันทีนี้วิธีการที่เราจะรู้ได้อย่างไรว่าสองฝั่งมันจะเท่ากันหรือไม่เท่ากันให้เราแบ่งครึ่งภาพเลยครับ แบ่งครึ่งด้วยสายตาก็ได้แบ่งครึ่งภาพเลยซ้ายขวา แล้วก็ดูความแตกต่างครับว่ามันเหมือนกันไหมมันเท่ากันไหมถ้ามันไม่เหมือนกันหรือมันไม่เท่ากันแสดงว่ามันไม่ใช่ ส่วนอันไหนที่มันเท่ากันและมันเหมือนกันทั้งสองฝั่งเลยแบ่งตรงกลางภาพแล้วซ้าย ก็เหมือนขวาก็เหมือนกันทั้งสองข้าง อันนั้นคือแบบ ความสมดุลแบบสมมาตรนักเรียนสังเกตดูครับ ลองทายซิว่าเป็นภาพไหน ภาพที่1ภาพที่2หรือภาพที่3 ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกเฉลยครับ แต่นาน ปิ้ง เป็นภาพนี้ ใช่ไหมครับที่นักเรียนคิดไว้ ภาพที่2นั่นเองนะครับคือภาพที่เป็นลวดลาย เมื่อ เราแบ่งครึ่งภาพทั้งซ้ายและขวาแล้ว มันจะเท่ากันและเหมือนกันทุกประการอันนี้คือความสมดุลแบบสมมาตรนั่นเองนะครับต่อไปภาพที่2ครับครูมีตัวอย่างผลงานอีกเช่นกัน คำถามในภาพนี้เขาถามว่าภาพใด เป็นความสมดุลแบบอสมมาตร อสมมาตรหมายถึงอะไร อสมมาตรหมายถึงอะไรที่อธิบายไปแล้ว สองฝั่งสองข้างเมื่อแบ่งตรงกลางภาพแล้วมันจะไม่เท่ากันนั่นเองนะครับมาดูครับว่าอันไหน อันที่1ภาพที่1ภาพที่2แล้วก็ภาพที่3ครับนักเรียนสังเกตดู ถ้าเราแบ่งครึ่งภาพแล้วซ้ายขวามันไม่เท่าและไม่เหมือนกันคือความสมดุลแบบอสมมาตรภาพไหนครับ ภาพไหนครับเรามาดูเฉลยพร้อมกัน ติ้ง ภาพที่1นั่นเองนะครับทำไมถึงเป็นภาพที่1เพราะว่าภาพที่1เนี่ยเมื่อ แบ่งครึ่งภาพแล้วเนี่ยจากตรงกลางภาพเลยนะ สังเกตไหมครับว่า ซ้ายมือและขวามือเนี่ย สัดส่วน แขนพระใช่ไหมจะไม่เหมือนกัน มันมีส่วนที่เหมือนส่วนที่คล้ายอยู่แต่ว่าส่วนที่ไม่เหมือนและก็ไม่คล้ายกันเลยก็มีดังนั้นภาพที่1คือ ภาพ ที่แสดงให้เห็นว่า ไม่สมดุลนั่นเองนะครับอสมมาตรหมายถึงไม่สมดุล อสมมาตรต่อไปนะครับ คำถามชวนคิด คำถามถามคือภาพทุกภาพควรมีความสมดุลกันหรือไม่นะครับจากที่นักเรียนเรียนไปแล้วเกี่ยวกับศิลปะเนี่ย มันอันไหนที่สมควรจะสมดุลหรืออันไหนไม่ควรจะสมดุล คำตอบก็คือ ภาพทุกภาพไม่จำเป็นต้องจัดองค์ประกอบภาพให้สมดุลเสมอไป ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับผู้สร้างสรรค์ผลงานว่าต้องการนำเสนอภาพให้มีความรู้สึกแบบใดนั่นเองนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าจะนำเสนอต้องการนำเสนอความเป็นธรรมชาติก็คือ ธรรมชาติ สร้างขึ้นอ้างอิงจากธรรมชาติมันจะไม่เหมือนกันเป๊ะทุกประการอยู่แล้วตามธรรมชาติต้นไม้ก็จะใบมันก็จะมีแค่ลักษณะคล้ายแต่ทุกใบนั้นมันไม่เหมือนกันหรอกครับ แล้วก็ถ้าเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นต้องการความเที่ยงตรงสูงตัวอย่างเช่นตึกสูงอาคารบ้านเรือนสถาปัตยกรรมต่างๆที่มันจะต้องเท่ากันทุกด้านเพื่อความสมดุล ต่อไปมาดูตัวอย่างภาพที่ใช้หลักความสมดุลในการออกแบบและในการวาดนะครับอันนี้เลยครับ นักเรียนเห็นไหมครับภาพนี้ เป็นภาพอะไรเอ่ย ลายกระจังตาอ้อยนะครับ เมื่อแบ่งครึ่งภาพแล้วก็จะเห็นชัดเจนเลยว่าสองฝั่งเนี่ยมันเท่ากันทั้งซ้ายและขวานั่นเองนะครับ แล้วก็มาถึงช่วงเวลาที่ทุกคนรอคอยนะครับ กิจกรรมสร้างสรรค์ผลงานนั่นเองนะครับ ในวันนี้เนี่ยครูจะให้นักเรียนสร้างสรรค์ภาพลายกระจัง ให้มีความสมดุลกันโดยสร้างสรรค์ลวดลาย ให้มีความแปลกใหม่และ น่าสนใจใช้เทคนิคสีไม้หรือสีชอล์กหรือสีน้ำก็ได้นะครับ อุปกรณ์ที่นักเรียนจะต้องเตรียมมีอะไรกันบ้างครับ ดินสอ ไม้บรรทัด กระดาษวาดรูปยางลบ สีไม้ ครับ พร้อมหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเราไปทำพร้อมกันเลยครับ
ตัวอย่างผลงานที่ครูอาร์ตนำมาให้ชมนะครับ เป็นการวาดลวดลายกระจังตาอ้อยนะครับ ด้วยหลักการจัดความสมดุลนะครับ นักเรียนสังเกตที่ลักษณะของฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับ มีความเหมือนกันเท่ากันทุกประการนะครับ เรียกว่าสมดุลแบบสมมาตรนั่นเองครับ ส่วนสีที่ครูอาร์ตใช้นะครับ เป็นสีชอล์กน้ำมันนะครับเป็นการใช้เทคนิคการไล่สีด้วยครับ น้ำเงิน สีเขียว แล้วก็สีเขียวอ่อนนะครับแล้วก็หลังจากที่เราสร้างสรรค์ผลงานเสร็จแล้วนะครับ ก็มีการใช้ดินสอ EE ในการตัดเส้นนะครับ นี่เป็นตัวอย่างของการจัด ภาพลายกระจังตาอ้อยนะครับ เดี๋ยววันนี้ครูจะมาสอนวิธีการวาดแบบง่ายๆกันนะครับ ด้านนิ้วนะครับด้านนิ้วก็คือด้านที่ยาวกว่าเซนติเมตรใช่ไหมครับคุณตูน
ใช่แล้วค่ะ
ให้นักเรียนตี กรอบสี่เหลี่ยมนะครับ เป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ยาวเท่ากัน6 คูณ 6 นิ้วนะครับ ตัวอย่างเช่นที่ครูอาร์ตตีให้ดูนะครับ ด้านยาว 6 นิ้วนะครับ ด้านกว้างก็ 6 นิ้วนะครับ เป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวครูอาร์ตจะตีให้ดูนะครับ ใช้ไม้บรรทัดด้านที่เป็นนิ้วนะครับด้านที่ยาวกว่าด้านเซนติเมตรนะครับ นักเรียนปลายทางไม่ต้องกดดินสอเข้มนะครับ เพราะหากว่า มันผิดจะได้ลบได้สะอาดนะครับ ไม่ต้องกดดินสอเข้มร่างเบาๆนะครับ เพราะว่าปกติแล้วลายไทยส่วนใหญ่นะครับ เขาก็จะใช้หลักการในการขึ้นโครงจากรูปร่างเรขาคณิตก่อนนะครับ สามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมวงกลมง่ายๆนะครับ แล้วจากนั้นค่อยเติมลวดลาย แล้วค่อยลบเส้นร่างหรือเส้นสมมุติออกทีหลังนะครับถ้าเราได้ กรอบสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับ แล้วก็ให้นักเรียนปลายทางนะครับ แบ่งครึ่งตรงกลางนะครับด้านบนและด้านล่างนะครับ ครึ่งของ 6 คืออะไรครับนักเรียน นักเรียนปลายทางต้องตอบได้แน่เลยครับ ครึ่งของ 6 ก็คือ 3 นั่นเองครับ วัดไปที่ 3 นิ้วนะครับ ด้านบน 3 ด้านล่าง 3 นะครับ แล้วก็ขีดเส้นตรงกลางนะครับ แล้วก็เส้นตรงแนวนอนด้วยครับ แบ่งครึ่งนะครับ แล้วก็จะได้4ช่องแบบนี้นะครับจากนั้นให้เรียนปลายทางนะครับแบ่ง เส้นตรงแนวนอนอีก2เส้นนะครับบริเวณนี้นะครับก็คือครึ่งหนึ่งของ3นะครับก็คือ 1.5 นะครับ 1.5 แล้วก็ 1.5 นะครับ ตีจนครบก็จะได้เป็นตารางแบบนี้นะครับ สรุปอีกครั้งหนึ่งง่ายๆนะครับให้นักเรียนปลายทางตีกรอบนะครับสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับด้าน ยาว6 คูณ 6 นิ้วนะครับ เดี๋ยวครูอาร์ตเขียนให้ดูนะครับเผื่อนักเรียนปลายทางจะจำไม่ได้นะครับ6นิ้วนะครับด้านนี้ก็6นิ้ว นะครับแล้วก็ตีเส้นตรงแนวตั้งนะครับแล้วก็เส้นตรงแนวนอนอีก3เส้นนะครับ ระยะห่างก็ 1.5 นะครับ 1.5 นิ้วไปเรื่อยๆนะครับก็จะได้เท่ากับ6สาเหตุที่ครูอาร์ตให้ทำตารางแบบนี้นะครับก็เพื่อที่จะให้ภาพของเรานั้นสมดุลแบบสมมาตรนะครับถ้าหากนักเรียนปลายทางไม่ตีตารางแบบนี้นะครับทำเส้นเฉียงออกมานะครับให้ได้แบบนี้นะครับ เส้นเฉียงนะครับ ด้านบนนะครับ2เส้นแล้วก็ด้านล่างอีก2เส้นนะครับซ้ายขวานะครับเดี๋ยวครูอาร์ตจะขีดให้ดูนะครับ โดยเริ่มจากการ ทำเส้นเฉียงจากเส้นตรงกลางด้านบนนะครับ เฉียงลงมาด้านล่างแบบนี้นะครับ และเช่นเดิมครับร่างเบาๆนะครับไม่ต้องเข้มนะครับ แล้วก็บริเวณนี้นะครับ นับลงมา1 2นะครับเส้นแนวนอนเส้นที่2นะครับ ลากลงมาตรงกลางนะครับ ให้ขนานกันครับ ให้ได้แบบนี้นะครับ สังเกตนะครับตอนนี้เราได้เส้นเฉียงออกมา ด้านบน2เส้นด้านล่างอีก2เส้นนะครับก็จะเป็นสามเหลี่ยมซ้อนกัน2รูปแบบนี้ นะครับจากนั้นให้นักเรียนเริ่มวาดนะครับด้วยการใช้ เส้นโค้งนะครับให้ได้แบบนี้นะครับ มาดูขั้นตอนการวาดเลยครับ ลักษณะคล้ายๆกับ เส้นโค้งสองฝั่งให้เท่ากันนะครับก็จะเป็นรูปสามเหลี่ยมแบบนี้ นะครับเส้นโค้งฝั่งซ้ายเส้นโค้งฝั่งขวา นะครับ แล้วก็เช่นเดียวกันครับด้านในสามเหลี่ยมของเราก็เช่นเดียวกันครับทำเส้นโค้งครับให้เท่ากัน ลากเบาๆนะครับ ส่วนที่ไม่เท่ากันแล้วก็ลบออก ก็จะได้เป็นลักษณะของลายกระจังตาอ้อยนะครับทีนี้เรามาเติมรายละเอียดต่างๆนะครับ ครูอาร์ตบังคับให้นักเรียนปลายทางทำเป็นสามเหลี่ยม2รูปซ้อนกันแบบนี้นะครับส่วนที่เหลือให้นักเรียนปลายทางสร้างสรรค์เองเลยนะครับให้มีความสมดุลแล้วก็เท่ากันนะครับโดยการวาดลวดลายต่างๆนะครับตามความคิดแล้วก็อิสระของนักเรียนปลายทางได้เลยนะครับ ครูอาร์ตจะ วาดเป็นคล้ายๆกับกลีบดอกไม้ครับครูตูน
ดีเลยค่ะวัด
ก็ร่างเบาๆก่อนนะครับ
ในปลายทางสามารถสร้างสรรค์เป็นลวดลายอื่นๆก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ ขั้นตอนนี้นักเรียนปลายทางไม่ต้องทำตามครูอาร์ตนะครับนักเรียนคิดเองเลยนะครับให้สองฝั่งของเราเท่ากันนะครับ เป็นการล้อเลียนมาจากลายกระจังตาอ้อยครับ ครูอาร์ตใช้เส้นโค้งนะครับม้วนแล้วก็ตวัดขึ้นครับ นี่คือโครงสร้างของลายกระจังตาอ้อยนะครับส่วนรายละเอียดที่เหลือนะครับข้างในนะครับให้นักเรียนปลายทางสร้างสรรค์เองเลยนะครับ ขั้นตอนการวาดลายข้างในนะครับจะเรียกว่าการสอดไส้ลายครับครูตูน การสอดไส้ลายคือการเพิ่มลายเข้าไปใน ข้างในนะครับ ให้มีความสมดุลกันครับ ส่วนการ เพิ่มเติมลายข้างนอกนะครับจะเรียกว่าการบากลายครับบากลายคือเพิ่มเส้นขึ้นมาครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับวิธีการบากลายคือการลากตามเส้นที่เราวาดไว้ตอนแรกครับแล้วก็โค้งลงมาครับโค้งขึ้นครับ โค้งลงครับ โค้งลงโค้งขึ้นแล้วก็โค้งลงครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ โค้งลงโค้งขึ้นแล้วก็โค้งลงครับจะเป็นการบากลายครับ แล้วก็ด้านในก็สอดไส้ลายครับ แล้วก็ด้านในที่เหลือสามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้เลยนะครับ ขั้นตอนนี้ค่อนข้างยากนะครับคุณครูปลายทางช่วยรบกวนเดินไปดูนักเรียนด้วยนะครับว่าสามารถสร้างสรรค์ลวดลายได้หรือไม่นะครับ ให้นักเรียนปลายทางขึ้นโครงแบบครูอาร์ตก่อนนะครับหลังจากนั้นก็ลวดลายที่เหลือสามารถสร้างสรรค์ได้ตามจินตนาการและก็ความคิดสร้างสรรค์เลยนะครับไม่จำเป็นต้องทำลายแบบครูอาร์ตนะครับเพียงแค่ให้มีสามเหลี่ยมแบบครูอาร์ต2รูปนะครับด้านในก็ตกแต่งเองเลยครับ ถ้าการตัดอีกรอบหนึ่งนะครับ จากนั้นก็ใช้สีไม้นะครับในการสร้างสรรค์ระบายสีให้สวยงามได้เลยนะครับใช้สีอะไรก็ได้ครับคุณตูนสร้างสรรค์ตามความคิดของนักเรียนเลยครับ นะครับถ้านักเรียนยังจำเรื่องของน้ำหนักสีได้ก็สามารถนำมาใช้ได้เลยนะครับเรียงจากสีเข้มไปหาสีอ่อนนะครับว่าจะใช้สีแดงก่อนครับ ในการระบาย วิธีการระบายสีไม้คือการตัดขอบนอกก่อนนะครับเป็นการป้องกันไม่ให้เลอะขอบนะครับ แล้วก็ระบายด้านในครับ ระบายทับกันให้เกิดน้ำหนักเข้มนะครับแล้วก็ผ่อนน้ำหนักมือให้เบาลงเรื่อยๆนะครับ เพื่อเป็นการเว้นไว้ให้อีกสีหนึ่งมาระบายทับครับ ระบายด้านในเข้มๆนะครับ แล้วก็ด้านบนก็ปล่อยน้ำหนักมือให้เบาลงนะครับเพื่อที่จะเอาอีกสีหนึ่งมาระบายทับ แล้วก็สี ส้มแดงนะครับ ค่อยๆระบายให้อยู่ในกรอบที่เราวาดไว้ในตอนแรกนะครับ ก็ระบายสีที่อ่อนลงจนเต็ม รูปที่วาดไว้ครับ แล้วก็อีกสีหนึ่งครับสีสุดท้ายสีเหลืองครับ แล้วก็ระบายในส่วนที่เหลือจนครบสมบูรณ์แล้วนะครับหลังจากที่ระบายเสร็จแล้วก็ลบเส้นดินสอที่ไม่ต้องการออกนะครับเส้นรอบนอกทั้งหมดเลยนะครับเหลือไว้เฉพาะเส้นลายที่เราวาดไว้นะครับแล้วก็จะได้เป็นผลงานแบบนี้ที่สมบูรณ์
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับการเรียนรู้ในวันนี้ครูเชื่อว่านักเรียนของครูทุกคนสามารถทำได้แล้วก็สามารถนำความรู้ที่ได้ จากการเรียนในวันนี้เนี่ยไปใช้ในชีวิตประจำวันไม่มากก็น้อยนะครับหรือจะนำไปต่อยอดในอนาคต เมื่อเราเรียนสูงๆขึ้นไปแล้วเรามีความสนใจทางด้านศิลปะ เราสามารถไปต่อยอดความรู้ได้จากตรงนั้นนะครับสรุปบทเรียนในวันนี้นะครับเขาบอกว่าการจัดความสมดุลของภาพเนี่ยมักยึดจุดกึ่งกลางของภาพเป็นหลัก แล้วจึงจัดแบ่งองค์ประกอบอื่นๆจัดวางไว้ด้านบนด้านล่างด้านซ้ายหรือด้านขวาเพื่อให้มีน้ำหนักของภาพเท่าๆกันและมีความกลมกลืนกันนั่นเองนะครับดังคำกล่าวของอาจารย์ศิลป์ พีระศรีที่กล่าวไว้ว่า อย่าถือว่าเราเป็นคนเก่งต้องศึกษาเล่าเรียนอีกมากฉันเองก็ยังศึกษาหาความรู้ตลอดเวลาหมายความว่าถ้าเราอยากเป็นคนเก่งเนี่ย เราจะต้องศึกษาหาความรู้ตลอดเวลา ต้องไม่หยุดที่จะพัฒนาตัวเอง ไม่ใช่ว่าถือว่าเราเก่งแล้วไม่ฝึกไม่ซ้อมมันก็จะ ทำให้ตัวเราเนี่ยไม่เกิดการพัฒนานั่นเองนะครับศิลปะก็เช่นกัน ไม่มีใครเกิดมาแล้วเก่งแล้วเป็นได้เลยหรอกครับทุกอย่างต้องอาศัยการฝึกฝนฝึกซ้อมเช่นกันครับครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณครูตูนครูอาร์ตแล้วก็โรงเรียนวังไกลกังวลในพระราชูปถัมภ์ด้วยนะครับที่ เอื้อเฟื้อสื่อดีๆให้กับพวกเราในวันนี้นะครับ สำหรับสัปดาห์หน้าจะมีเนื้อหาสาระความรู้เป็นอย่างไรจะพานักเรียนไปเปิดหูเปิดตาเปิดใจที่ไหนนั้นเอาเป็นว่าขออุบไว้ก่อน เจอกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ